สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรถครอบครัวรถกระบะมือสองนะเอเซียทอโต้นะคะ วันนี้นะคะเซอร์ไพรส์สุดเลยนะคะ จัดรถตู้ วี ไอ พี แบบนี้ให้ลูกค้ารับชมเลยนะคะ เป็นรถตู้ วี ไอ พี นะคะ เป็นรถแนวครอบครัวนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารแบบนี้เลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้รถประจำตำแหน่งนะคะ ก็สามารถจัดคันนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเจ้า Toyota Vellfire นะ สองจุดห้า ZG Edition นะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า เป็นรถบ้านมือเดียวนะ บอกเลยว่าเจ้าของดูแลดีมากๆนะคะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะ มูลค่ากว่าครึ่งล้านเลยนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคันนี้ ออกห้างป้ายแดงเนี่ยคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่สามล้านแปดแสนเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดมาให้นะคะ เหลือเพียงแค่สองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ บอกเลยว่ารายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเสียพาไปรับชม หากพูดออปชั่นผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พอดีว่าไม่ค่อยเซียนเรื่องรถตู้นะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะ แล้วก็นานๆจะได้รีวิวสักคันนะคะ ก็ถ้าพูดผิดประการใดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าหนูพูดผิดตรงไหนนะ เดี๋ยวพาชมออปชั่นกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวด้านหน้าของเขานะคะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลย ขอแจ้งนิดนึงนะคะสำหรับป้ายทะเบียนนะคะ ก็จะไม่ได้เป็นป้ายนี้ไปนะคะ เนื่องจากเจ้าของเดิมนะคะเขาขอคืนนะ เดี๋ยวเราจะรันป้ายให้ใหม่นะคะ ได้เป็นป้ายกรุงเทพแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ บอกเลยเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีมาให้ถึงสี่ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้านะคะ แบบโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้เลยนะคะ เป็นลูกแก้วสามดวงแบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential นะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ครบเต็มระบบไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ จัดสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สภาพตัวรถเดิมทุกจุดโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยขนแมวไม่มีขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ คันนี้เป็นสภาพแรกเข้า เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้อย่างแน่นอนนะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม ผ่อนแค่เดือนละประมาณ สามหมื่นหกพัน ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวออปชันกันต่อเลยนะสำหรับตัวล้อของเขานะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะคอร์สแบบนี้เลยนะล้อแม็กคอร์สนะคะ เจ้าของเดิมเขาใส่เป็นตัวล้อคอร์สมาให้แบบนี้เลยนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะเขาเบิกให้ ใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ จานเบรกใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวดิสเบรก Brembo แบบนี้เลย ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ยางใหม่ๆ สภาพสวยๆเลยนะคะ สภาพดีเลยนะคะ สภาพใหม่ๆ เบิกมามือหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ อ่ะบอกเลยสภาพสวยนะคะ แล้วก็กระจกข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะนี่มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มี blind spot sensor มาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้ blind spot sensor มีมาให้นะคะ แล้วก็กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน มือเปิดนะคะ ได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวพาชมภายในนิดนึงนะคะนี่ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ ภายในได้เป็นโทนสีดำนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย กระจกเป็นออโต้ทุกบานแบบนี้นะคะนี่ มีไฟส่องสว่างตรงโลโก้ Vellfire แบบนี้นะคะ มีพรม diamond cut มาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะ สภาพสวยแน่นอน ออปชั่นฟังก์ชันเยอะแน่นอนนะคะ พาชมโครงสร้างก่อนเลยนะคะ เดิมทุกจุดนะคะนี่ให้ดูได้เลยนะ แผ่นเพจตรงรุ่นนะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะ อ่ะ เดี๋ยวแกะโครงสร้างให้ดูนะคะ สภาพสวยนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตตะเข็บเม็ดอาร์ตเรียงกันลึกๆนะคะ ไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้แน่นอนนะ บอกเลยสภาพสวยนะคะ คันนี้นะคะได้ของแต่งครบนะ แล้วก็มือเปิดเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ โลโก้โลโก้มีให้ครบพรม diamond cut พรม diamond cut มีมาแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยแน่นอน ไฟ ambient light ปรับได้ แปด เฉดแบบนี้มีหลังคาซันรูฟหลังคา moonroof ให้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมแน่นอน เบาะหนังได้เป็นเป่าไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ ปรับระดับได้ปรับระดับตรงพนักเท้าได้นะคะ แบบนี้นะ เบาะได้เป็นทรงมิกกี้เมาส์แบบนี้สภาพสวยนะคะ เบาะนุ่มนะคะ ปรับแอร์ได้นะคะ ตรงเบาะนะ อ่ะพาดูโครงสร้างนะคะ ก็โครงสร้างเดิมๆตัวน็อตเดิมๆนะคะ สติกเกอร์คำตรงคำเตือนอยู่ครบนะคะ บอดี้เดิมทั้งคันบอกเลยว่าสภาพสวยแน่นอนนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ ออปชั่นออปชั่นค่อนข้างเยอะนะคะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะอ่านี่ ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ ก็ถ้ารีวิวผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะนี่ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆ power outlet นะคะ มีมาให้แบบนี้ด้วยกันนะอ่ะสภาพสวยแน่นอนนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนี่ สามารถปรับระดับได้นะคะ ตรงนี้เลยนะนี่ สวยแน่นอนนะคะ แล้วก็ตรงที่วางแก้วมีมาให้แบบนี้เลยถึงสี่ตำแหน่งด้วยกันนะคะ อ่ะ ไฟ ambient light ไฟอ่านหนังสือไฟส่องสว่างมีให้แอร์ตอนหลังนะคะ มีให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จอกลางนะคะ มีให้ด้วยนะ จอกลางมีให้นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าครบนะคะออปชั่นครบแน่นอนนะ สภาพล้อสวยๆ จานเบรกใหญ่ๆ ดิสเบรก Brembo นะคะ บอกเลยว่าสวยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราปรับสภาพให้ปรับโครงสร้างให้อย่างแน่นอน มาชมด้านหลังนะคะ คันนี้ก็ได้สเกิร์ตรอบคันแบบนี้โลโก้โลโก้เดิมแท้จากโรงงาน ไฟท้ายได้เป็น แอล อี ดี โคมใสๆแบบนี้นะคะ แอล อี ดี เต็มระบบนะคะ ได้เป็น Full แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทำการล้างนะคะ ขัดสีทำสปาให้ไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้มีมาให้กระจกไร้ฝ้าแบบนี้มีมาให้ กล้องมองหลังนะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังถึงสี่ตำแหน่งด้วยกันนะคะ สภาพสวยแน่นอน บอดี้ตัวรถเดิมๆทั้งคันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะสำหรับประตูหลังนะคะ ก็สามารถเปิดได้นะคะ จากรีโมทแบบนี้เลยนะอ่ะ ด้านหลังนะคะ ก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ตัวเบาะก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ พับเก็บได้นะคะ เหมือน Fortuner เลย มีไฟส่องสว่างให้นะคะ ตรงนี้นะ ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ มีพรม diamond cut ให้แบบนี้เลยนะ อ่า นี่สภาพสวยแน่นอนนะคะ ในส่วนของเบาะตอนที่สามนะ ก็พับได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สภาพดีนะคะน็อตเดิมนะคะ อาจจะมีร่องรอยขันนิดๆหน่อยๆนะคะ เนื่องจากอาจจะโดนสะกิดมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ บอกเลย คันนี้สภาพสวยนะคะ สภาพดีเลยนะ เผื่อใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ สภาพดีแน่นอนนะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะคะสำหรับ body ตัวรถนะคะ ก็เหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้เลย เป็น อัตโนมัตินะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะอ่าเป็นระบบอัตโนมัติทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่ ตัวฟงตัวไฟนะคะ แอร์ตอนหลังมีมาให้แบบนี้เลยนะคะนี่ในส่วนของแอร์ตอนหลังนะคะมีให้แบบนี้เลยนะ ไฟปรับได้แปดระดับด้วยกันนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวลำโพงเครื่องเสียงนะคะ ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะคะ แต่ว่ามูลค่ารวมแล้วกว่าแสนสามแน่นอนแสนสามนะคะ ได้ลำโพงเครื่องเสียงรอบคันนะคะ จุกๆแบบนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะเขาให้มานะ อ่า เบรกมือไฟฟ้าหน้าหลังนะคะ มีมาให้นะคะหก pot นะ เบรกมือไฟฟ้าหน้าหลังไม่แน่ใจว่าเรียกแบบนี้หรือเปล่านะคะ อ่า เดี๋ยวพาชมออปชันนะคะฝั่งคนขับกันต่อเลยนะ อ่าออปชันฝั่งคนขับนะคะ ของเขาก็ได้จะได้เป็นแบบว่าระบบ Smart Entry นะคะกุญแจ keyless นะคะคันนี้นะกุญแจ Smart Keyless นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ตัวเบาะเลยนะคะเบาะเขาก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างก็จะได้เป็นแผงประตูแบบนี้นะคะ มี Memory Seat นะคะสามจุดแบบนี้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ระบบกระจกเป็นออโต้ทุกบานนะคะ ได้เป็น central lock ปรับกระจกแบบนี้เลย Blind Spot Sensor มีให้นะคะ อ่าพาชมออปชันนะคะ บอกเลยว่าห้องเครื่องเงียบนะคะ ระบบเป็น Push Start แบบนี้เลยนะคะนี่ตัวกุญแจของเขานะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะคะอ่า พวงมาลัยนะคะก็ได้แบบ multifunction นะคะ มี Adaptive Cruise Control ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์การใช้งาน หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสามร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะคะ จอเจ้าของเดิมเขาก็ติดเป็นจอ Android แบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กล้องถอยมีมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ มีโหมดให้เล่นค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ได้เป็นแอร์ระบบออโต้แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะคะ ได้แอร์เป็นแยกอิสระซ้ายขวาแบบนี้เลย ได้เป็นเกียร์ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าโหมดการล้อลื่นไถล eco mode มีมาให้นะคะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าออปชันฟังก์ชันครบๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ อ่าสามารถดู map navigator ได้นะคะ หน้าจอเป็นสัมผัส touch screen ด้วยนะ กระจกมองหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นระบบดิจิตอลด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงนะคะ แต่ว่าเป็นระบบดิจิตอลแบบนี้เลย อ่า นี่กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ข้างบนลูกเล่นเยอะนะคะ สามารถ อ่านี่ สามารถเปิดปิดนะคะ หลังคา sunroof moonroof ได้นะคะ จากปุ่มนี้เลยนะคะ เปิดปิดโคมไฟนะคะ ได้จากปุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี่ ที่เก็บแก้วก็มีมาให้นะคะ แล้วก็ปรับแอร์นะคะ ตรงเบาะนะคะ ปรับแอร์ตรงเบาะได้เลยนะคะ เป็นปุ่มที่ปรับแอร์ปรับความเย็นตรงเบาะได้อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของที่เก็บของกันนะคะ ก็นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น wireless charging นะคะ มี wireless charging ให้แบบนี้เลย สภาพสวยแน่นอนนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ แล้วก็ช่องเก็บของ book service เล่มมีครบนะคะพร้อมโอนแน่นอนซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สภาพสวยนะคะ บอกเลยสภาพสวยนะคะนี่โคมไฟติดครบทุกดวงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโหมด auto นะคะ เปิดไฟ auto แบบนี้นะคะ power mode นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือโหมดอะไรนะคะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ โหมดการล้อลื่นไถลมีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ มีมาให้แบบนี้เลยนะคะนี่สภาพดีนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้นะคะพี่ๆ ถ้าหนูรีวิวผิดยังไงนะคะ รบกวนคอมเมนต์แจ้งด้วยนะคะ เพราะว่าบางอย่างหนูก็ไม่ค่อยรู้นะคะ หนูรีวิวรถตู้ไม่ค่อยเป็นนะคะ พี่ๆ แต่ว่าอยากมารีวิวให้ดูจริงๆนะ อยากมารีวิวให้ดูจริงๆนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ที่หนูรู้นะ มีประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Vellfire นะคะ สองจุดห้า ZG Edition นะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์เดิมแท้จากโรงงานนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโล ไมล์เดิมแท้นะคะ จากเจ้าของคนเดิมนะคะ เจ้าของดูแลดีนะคะ ของแต่งชุดแต่งนะคะ มูลค่ามากกว่าเกือบ ห้าแสน เลยนะคะ พี่ๆนะ มูลค่าของแต่งเยอะมากๆนะคะสำหรับคันนี้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้มีเล่มพร้อมโอนนะคะ จัดไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดได้เช่นเดียวกันนะคะพี่ๆฟรีดาวน์นะคะฟรีดาวน์ได้เลยถ้าเครดิตดีนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ สามหมื่นหกพัน บาทถึง สามหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะได้รถตู้ วี ไอ พี แบบนี้ไปขับเลยหากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของนะคะก็อย่าลืมกดติดตามทักแชท inbox เข้ามานะคะ ราคานะคะค่าตัวจะอยู่ที่ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะคะหากใครอยากซื้อสดนะคะเราคุยกันได้นะคะพี่ทักแชท inbox โทรมาหาหนูเข้ามาคุย rate ราคากันได้เลยนะคะ ค่ะบอกเลยว่าพี่ได้ไปนะคะคุ้มๆเลยเพราะว่าคันนี้ออกห้างป้ายแดงก็สามล้านแปดแล้วและที่สำคัญบอกเลยว่าขับดีขับนุ่มขับสบายห้องเครื่องเงียบมากเลยนะคะขับทางไกลชิวๆเลยนะคะพี่ๆไม่ใช้งานน้อยด้วยได้รถปีสิบเก้านะบอกเลยสภาพสวยนะคะอ่ะก็มีประมาณนี้นะคะหากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของคันนี้อย่าลืมกดติดตามทักแชท inbox เข้ามานะคะสวัสดีค่ะ